สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ FFsonic Channel ก็ตอนแรกคิดว่าจะทำชื่อรายการขึ้นมานะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องมีชื่อรายการแล้วกัน ถือว่าเป็น เอฟ เอฟ Talk แล้วกัน ก็รายการนี้จัดขึ้นมานะครับ เพื่อเพื่อไม่ได้มา cast เกม แต่ว่าอยากจะมาคุยเรื่องข่าวในวงการเกมนะครับ พอดีวันนี้มันเป็นคลิปวันที่อัดคลิปนี้มันเป็นวันที่สามเดือนแปดนะครับ สิงหาคมสองห้าหกสามนะฮะ ก็เราจะมาคุยกันอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งนะครับ ก็แล้วแต่ผลตอบรับแล้วกัน ผมก็จะพยายามมาอัปเดตข่าวข่าวในวงการเกม ขอพูดแค่สองเรื่องนะครับ ในคลิปนี้จะขอพูดเรื่องของทาง Sony นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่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 ชอบค่ายอื่นนะ แค่แบบขอพูดถึง Sony เยอะหน่อยครับ Xbox หรือว่า Nintendo Switch ก็จะจะมาพูดในคลิปต่อๆไปนะครับ อะไรที่มันน่าสนใจก็พยายามรวบ แต่ว่าวันนี้มันมีข่าวที่น่าสนใจสำหรับผม แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้คนที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ย ได้ดูนะฮะ ได้ได้ได้รับไปด้วยกัน ก็มาถึงข่าวนะครับ เขาเพิ่งทาง Sony เนี่ย เพิ่งประกาศมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อประมาณช่วงกลางวันนะครับ ประมาณกลางวันของวันที่สาม เขาบอกว่า เฮ้ย อุปกรณ์ของ พี เอส สี่ เนี่ย จะสามารถใช้กับ พี เอส ห้า ได้ด้วยนะครับ มันน่าตื่นเต้นยังไง มันน่าตื่นเต้นตรงที่ว่า เขาบอกว่าพวงมาลัย พวกจอยพวงมาลัยนะครับ พวกจอยเครื่องบินนะครับ ที่ทำมาสำหรับจอย พี เอส สี่ ที่ทำมาสำหรับเครื่อง พี เอส สี่ เนี่ย ยังได้ไปต่อนะฮะ คุณยังสามารถเอาไปใช้บน พี เอส ห้า ได้ ใครที่ลงทุนกับพวงมาลัยไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ไม่ได้ สอง ตื่นเต้นกับอะไรนะครับ ผมตื่นเต้นกับหูฟัง พี เอส สี่ เราสามารถเอาไปใช้กับ พี เอส ห้า ได้ แล้วก็หูฟังที่เป็น Third Party ครับ ที่เป็น license นะฮะ ที่เอามาต่อกับ พี เอส สี่ ได้ ก็ยังได้ไปต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังที่ใช้ อะแดปเตอร์ ยู เอส บี port หรือว่าหูฟังที่ใช้ Audio Jack ก็คือตัวสาย สามจุดห้า ก็ยังทำงานบน พี เอส ห้า ได้ครับ อันนี้ถือเป็นข่าวดีมากๆ แล้วก็หัวข้อต่อไปที่เขาบอกว่า Accessory เอาไปใช้ได้ก็คือตัวจอยของ พี เอส สี่ เนี่ย หรือว่าจอยที่ได้รับ license จาก Official โดยตรงของ PlayStation เนี่ย ที่เป็น Third Party ไม่ว่าจะเป็นจอย Nacon จอย Razer จอย Scuf จอย Thrustmaster ยี่ห้อไหนต่างๆที่เป็น license นะครับ สามารถใช้บน พี เอส ห้า ได้ด้วย แล้วก็ PlayStation Move ไอตัวที่เป็นจอยเหมือนจอยไอติมอะครับ แล้วก็ PlayStation วี อาร์ Aim ตัวจอยปืนที่เอาไว้สำหรับ วี อาร์ เขาก็บอกว่า Support PlayStation วี อาร์ Game บน PlayStation ห้า ด้วย นั่นก็หมายความว่า วี อาร์ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้เนี่ย มันไป พี เอส ห้า หมดเลย แต่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันมีอุปกรณ์บางตัวนะที่คุณไม่ได้ไปต่อเอาจากที่ผมอ่านนะครับเดาๆนะอุปกรณ์ที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็น่าจะเป็นเอ่อ แน่นอนที่ชาร์จจอยคุณจะไปซื้อที่ชาร์จจอย พี ห้า มาใช้กับจอย พี สี่ ไม่ได้แน่นอนเพราะรูปทรงมันคนละรูปทรง ฐานตั้งอย่างเงี้ยฐานตั้งก็ไปไม่ได้แน่นอน นะครับก็ต้องดูว่าอุปกรณ์ไหนที่ที่มันสามารถทำงานได้ในอนาคตเขาก็จะมา confirm อีกรอบหนึ่งแล้วก็ในในหัวข้อข่าวเนี้ยเขาก็บอกว่า เออ จอย DualShock สี่ ที่บอกว่าทำงานกับ พี ห้า ได้เนี่ยมันมีเกมอะไรบ้างเกม พี ห้า เล่นได้ด้วยไหมเขาก็บอกว่าจอย พี สี่ เนี่ยจะไม่สามารถ เล่น เกม พี ห้า บางเกมได้นะครับเพราะว่าเกม พี ห้า บางเกมมันมีฟังก์ชันที่ต้องใช้จอย พี ห้า โดยเฉพาะ นะเราก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย เอ่อเกมไหนที่มันเป็นเกม พี ห้า แล้วใช้จอย พี สี่ ได้บ้าง ซึ่งมันฟันธงกันแล้วแหละว่าตอนนี้เกมที่แบบ support PS4 ด้วยแล้วก็ที่บอกว่าจะย้ายไป พี ห้า ด้วยอ่ะยังไงก็ใช้จอย พี สี่ ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นด้วยอ่ะช่วงช่วงที่ผมพูดเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเนี่ย Sony มันลดราคา จอยเหลือตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ไปจับจองได้เผื่ออนาคต พี ห้า มาแล้วจอยเรามีอยู่ในสต็อกแล้วก็เอามาเล่นไม่ต้องไปซื้อจอยใหม่ <laughs> แล้วก็เขาก็มีคำถามต่อมาครับว่าเฮ้ย PlayStation Camera เนี่ย ไอไอตัวกล้อง พี สี่ เนี่ย support พี ห้า ด้วยเปล่า เขาก็บอกว่าเฮ้ยมัน support ครับแล้วก็รวมถึง วี อาร์ ด้วยที่ support แสดงว่าเราดีใจได้เลยครับ วี อาร์ ใครที่เก็บไว้นะครับเอาไปเล่นบน พี ห้า ได้จอยเจยอุปกรณ์ต่างๆคุณไม่ต้องทิ้งคุณไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี มากๆนะครับสำหรับคนที่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนาะมันก็ต้องเสียดายตังค์กันบ้างอะถ้าจะให้ซื้อใหม่ก็ ก็เคืองนิดนึงอะ ถึงถึงรู้อยู่แล้วว่าเราจะซื้อก็เหอะยังไงของใหม่มาเราก็ต้องซื้อของใหม่ใช่เราเข้าใจแต่คนที่เขา มีของเก่าอยู่เขาก็ต้องทิ้งเหรอใช่ไหมอันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยครับ ซึ่งตัว Xbox เองก็มีข่าวอะไรแบบนี้นะ Xbox เองก็มีข่าวประมาณว่า เขาปลดล็อก store ของ Xbox สามหกศูนย์น่ะให้คุณซื้อซื้อเกมผ่าน Xbox One ได้แล้วอะนั่นเท่ากับว่าสมมุติว่าคุณชอบเกม Gears of War หนึ่ง Gears of War สองอ่ะแล้วมันมีขายใน store ของ Xbox สามหกศูนย์น่ะ แล้วมันซื้อผ่าน Xbox One ไม่ได้ใช่ไหมครับมันตอนนี้คุณสามารถซื้อได้แล้วอะ เออมันเป็นมันเป็นมันเป็น move ที่ดีของแต่ละค่ายเกมนะครับมันก็โอเคอ่ะ นี้เรามาดูข่าวต่อไปครับเป็นข่าว วันที่หกสิงหาคมนะครับ น่าจะช่วงประมาณตีหนึ่งหรือตีสามเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นเวลาของอเมริกา ทาง Sony นะครับ PlayStation เขาจะจัดกิจกรรม State of Play ครับเขาจะ broadcast ผ่าน YouTube กับ Twitch นะครับ เป็นเวลา สี่สิบ นาทีนะครับเขาจะโฟกัส ไปที่ค่าย Third Party นะครับที่เป็นผู้จัดจำหน่ายเกมแล้วก็ จะมาพูดถึงเกม พี เอส วี อาร์ แล้วก็พูดถึงเกม พี สี่ นะครับที่จะลงในช่วง สิ้นปีนี้นะครับโดย โดยผมว่าเขาจะเน้นไปที่ Crash Bandicoot สี่ นะครับ It's About Time แล้วก็ จะมีการพูดถึง Third Party อะไรบางอย่างนะครับ เป็นค่าย ไอ Indie นะครับ บน PlayStation ห้า ด้วย ไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า ก็เซอร์ไพรส์เนี่ย ผมหวังว่าขอให้เป็น God of War แล้วกัน เพราะว่ามันมีข่าวลือว่า เฮ้ย God of War มันจะเปิดตัวตอนสิงหาเว้ย ยังไงเราก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า God of War จะมาเปิดตัวไหม ผมอยากให้เปิดตัวมาก อยากเล่น God of War บน พี เอส ห้า โอเคครับสำหรับ เอฟ เอฟ เขาเรียกอะไรดี เอารายการอะไรดีอะชื่อรายการอะไร เอาเป็นว่าใครดูแล้วก็ ถ้าถ้ามีคนดูถึงถึงตรงนี้ครับ ก็บอกหน่อยแล้วกันว่า เราควรจะตั้งชื่อรายการว่าอะไรดี ผมอยากมีรายการพูดคุยอย่างเงี้ย แบบมีมีคนฟังมีคนคุยกัน ว่างๆมาไลฟ์สดฟังคุยกันนะครับ ยังไงก็เอาตรงนี้แล้วกัน ฝากพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่าเป็นชื่อรายการอะไรดี ก็สำหรับคลิปนี้ฮะ ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า หรือไม่ก็ผมจะพยายามทำนะครับ ถ้ามันมีข่าวอะไรมาก็จะอัปเดตเลยแล้วกัน โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ